สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แหน่คือเก่าคือเดิมนะครับ ตัดผมใหม่แล้วเป็นยังไงบ้าง เป็นผู้เป็นคนขึ้นไหม เด็กน้อยคนนั้นมาเถอะวะ กดไลค์กดแชร์แน่ เอาอันเพจมาปักหมุดให้แน่พี่น้อง สวัสดีครับ Morning บ่ Morning หรือสิเที่ยงแล้ว ตอนนี้อัน หนีเด็กน้อยออกมาเอาชุด เดี๋ยวจะไปเอาชุดเพราะว่าแดนเซอร์เข้ามาเพิ่มนะครับ แดนเซอร์เข้ามาเพิ่ม นะครับเราก็ต้องเดี๋ยวไปเอาชุดมา เพิ่มคือกันนะครับ ต้องไปเอาชุดมาเพิ่มนะครับ กำลังเดินทางไปเอาชุด มาถ่าเด็กน้อยอยู่ แดนเซอร์เพิ่มขึ้นเพื่อความอลังการเพื่อความยิ่งใหญ่ นะครับ เพื่อความคุ้มค่า นะครับ เพราะว่าเวทีเฮามันเป็นเวทีใหญ่นะครับ เวทีใหญ่ เสียงอะไรดังอ๋อ ผมไปตั้งไว้นี่ เวทีมันใหญ่นะครับ เวที 20 เมตร เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะทำให้ได้ก็คือเพิ่มแดนเซอร์เข้ามาให้มันเต็มเวลาทำโชว์ เวลาโชว์ เวลาซ้อม เวลาลงเพลงเสียพี่น้อง มันก็สิได้แน่นขึ้น พี่น้องก็สิได้เห็นความอลังการขึ้น นะครับ อย่างน้อยเจ้าภาพไว้วางใจว่า จ้างมาแล้วสมหน้าสมตา นะครับ สมหน้าสมตาซ้ำจ้างหมอลำหมู่เงินแสนมาเนี่ย สมหน้าสมตานะครับ ก็คือเอาแดนเซอร์มาเพิ่ม เดี๋ยวสิเข้าไปเอาชุดมาเพิ่มเติม นะครับ ตัดผมใหม่ เขามาตัดผมใหม่ เอาลิงก์มาปักหมุดให้หน่อยแอดมิน เอาเด็กหน่อยขึ้นหน้าลงมาเถอะ เอาลิงก์มาปักหมุดให้แน่ คือเฮ็ดต่ออ้อแถวนั้นเอ้ยตัดผมใหม่เนาะ ข่อย ต่ออ้อคือหยังนี่เด้คือเด็กน้อยแบ๊วนี่เด้ <laughs> ก็ได้ย่อง สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเดี๋ยว ข่อยสิขับรถต่อ แต่ว่าตอนนี้มาหาเด็กน้อยก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยไลฟ์สด เว้าสู่พี่สู่น้องฟังหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ ทีมงาน อีแม่จากบุรีรัมย์ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงทีมงาน แดนเซอร์ทีมงานศิลปินวันนี้เราก็จะซ้อมวันนี้ซ้อมใหญ่นะครับ วันนี้ซ้อมใหญ่ นะครับ ซ้อมใหญ่ได้พี่น้อง ซ้อมใหญ่เลยซ้อมใหญ่ใส่ชุดเลย นะครับ เวลาซ้อมเฮาหน่อยพี่น้องเดี๋ยวออกงานวันที่4นี้พี่น้องจะได้เห็นรูปแบบเต็มๆนะครับพี่น้องได้เห็นอย่างเต็มอิ่มเลยสำหรับการแสดง
บูสวัสดีค่ะ
จ้า เอามานั่งนะ
เดี๋ยวหนูออกไปของ
สิพากันไปเอาอันชุดพี่น้อง จะพากันไปเอาชุดเอามาข้าวเดี๋ยวดิ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถสักก่อน <laughs> โอเคครับพี่น้องครับ